ไงเอ่ยสนุกสนานไหมคะ นะคะเด็กๆได้เคลื่อนไหวนั่นเองนะคะอย่างที่บอกก็คือในเรื่องของการพัฒนาร่างกายของเรานะคะก็คือเด็กๆนั้นรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็มันออกกำลังกายเป็นประจำนะคะโดยการอาจจะเล่นกีฬาต่างๆนะคะหรือว่าจะการเป็นเต้นแอโรบิกต่างๆก็ได้ค่ะเป็นการทำให้เรานั้นมีร่างกายที่แข็งแรงนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูผลงานของนักเรียนในสัปดาห์ที่แล้วสักนิดนะคะว่าในเรื่องของการพัฒนากล้ามเนื้อนั้นเด็กๆจะมีผลงานอะไรมาให้เพื่อนๆปลายทางดูกันบ้างค่ะเชิญค่ะเราไปดูจากวิชวลพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปดูคนที่หนึ่งนะคะเป็นของน้องสกาวรัตน์นะคะวาดวันนี้ สกาวรัตน์วาดภาพมาให้ครูทั้ง3ภาพเลยนะคะเพราะว่ากิจกรรมที่ชอบเล่นสกาวรัตน์ชอบเล่นเตะฟุตบอลเหรอคะลูก โอ้เป็นกีฬาที่ค้านกับสกาวรัตน์มากเลยนะเพราะว่าสกาวรัตน์เป็นเด็ก ที่ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะคะลูกแต่เล่นจริงหรือเปล่าเอ่ยชอบจริงป่ะคะอ๋อชอบจริงด้วยนะคะนี่ก็คือภาพที่หนึ่งนะคะเล่นกีฬานะคะเล่นกีฬาอยู่นั่นเองนะคะจะทำให้ พัฒนากล้ามเนื้อในส่วนของร่างกายของเรานั่นเองนะคะหรือว่าวิธีการดูแลรักษากล้ามเนื้อก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะมีด้วยกันหลายๆภาพนั่นเองนะคะเราไปดูภาพต่อไปกันบ้างนะคะภาพนี้สกาวรัตน์กำลังทำอะไรอยู่เอ่ย เดี๋ยวนิดนึงนะคะแป๊บหนึ่งครูปรับนิดนึงมาแล้วค่ะ ภาพนี้กำลังเล่นอะไรคะลูกกีฬาอะไรเอ่ย กระโดดเชือกชอบไหมคะ ชอบหรือไม่ชอบเด็กผู้ชายชอบไหมครับ ผู้ชายบอกไม่ชอบแล้วส่วนใหญ่นักเรียนผู้ชายชอบเล่นกีฬาอะไรกันเอ่ย เตะบอลแล้วอะไรอีก กีฬานะลูกกีฬาอะไรอีกครับ เอาเล่นบาสหลายคนเลยนะน้องคิมบอกว่าชอบเล่นบาสครับ มีอีก3ภาพนะคะอีกภาพหนึ่งนะคะกำลังทำอะไรเอ่ยเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง กีฬาอะไรเอ่ย เห็นไหมคะลูก กีฬาอะไรคะ ว่ายน้ำนะคะว่ายน้ำนี่ก็ดีนะคะเป็นการออกกำลังกายนะคะ ได้ทุกส่วนนะคะคุณครูยังชอบเลยค่ะว่ายน้ำแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ว่ายเลยนะคะเพราะว่า งานเยอะก็เลยดูทำให้การที่ออกกำลังกายก็คือว่ายน้ำนะคะซึ่งโรงเรียนนั้นมีสระว่ายน้ำเด็กๆเคยไปว่ายหรือยังคะสระว่ายน้ำที่ฝั่งวัง ส่วนใหญ่จะครบกันทุกคนนะคะใครบ้างว่ายน้ำไม่เป็นมีไหม มีไหมเอ่ยเอามี1คนนะคะถ้าเป็นไปได้นะคะลูกเพราะว่ากีฬานะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคือเวลาที่เราไปไหนโดยสารทางเรือแต่ถ้าเราว่ายน้ำเป็นเนี่ยมันก็ อะไรนะคะ ก็เล่นก็เรียกว่าในส่วนของเด็กได้นะคะสระเด็กก็มีนะคะลูกสระเด็กก็มีเอาไปดูผลงานคนต่อไปบ้างธนัชพรนะคะธนัชพรของคุณครูบ้าง กำลังทำอะไรเอ่ยนักเรียนลองสังเกตดูครับเพื่อนภาพนี้ น่าจะวาดเกี่ยวกับอะไรมาภาพนี้ กำลังทำอะไรคะคิดว่าเขากำลังคิดว่าจะทำอะไรเอ่ย คิดว่าจะรับประทานผักอะไรดีนะคะหรือว่าการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะมีซึ่งอาหารหลักของ5หมู่ของเรานั้นเด็กๆก็ต้องพยายามนะคะใน1วันต้องบริโภคให้ครบทั้ง5หมู่นั่นเองไปดูอีกหนึ่งคนค่ะลักษณาลีนะคะ กำลังทำอะไรเอ่ย ลองดูนะคะภาพนี้ลองเดากันเอง ภาพนี้ค่ะ อ้าวนะคะเพื่อนบอกว่ากำลังวิ่งออกกำลังกายนะคะก็คือวิธีการรักษา กล้ามเนื้อก็คือการออกกำลังกายนั่นเองนะคะแล้วก็กำลังวิ่ง กับใครคะลูกลักษณาลีกำลังวิ่งกับใครเอ่ย วิ่งกับอ้ำนะคะกำลังวิ่งโอ้ยเหนื่อยจังเลยนะวิ่งไปกี่รอบคะลูก อ้าวไม่บอกนะคะอ้าวปรบมือกับผลงานตัวอย่างของครูวันนี้นะ 2-3 คนนะคะน่ารักมากเลยนะคะนี่ก็คือผลงานของนักเรียนในสัปดาห์ที่แล้วนะคะส่วนวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของพัฒนาการของเรานะคะเดี๋ยวเราไปดูจากใบความรู้พร้อมๆกันดีกว่านะคะว่าคุณครูนั้น นะคะเด็กๆหัวข้อนี้เด็กๆไม่ต้องจดแล้วนะคะ วันที่ใครยังไม่เขียนนะคะเขียนได้เลยนะคะตอนนี้คุณครูให้เวลานิดนึงนะคะ นะในเรื่องของพัฒนาการของเรานะคะซึ่งอยู่ในเรื่องของ ระบบอวัยวะที่มีผลต่อการเจริญเติบโตนะคะและก็พัฒนาการของร่างกายนั่นเองนะคะซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนในเรื่องของระบบกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะส่วนวันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของ กระดูกและข้อนั่นเองนะคะลูกใครหัวข้ออันนี้ไม่ต้องจดนะคะลูกอันนี้ไม่ต้องจดหัวข้อที่เราจะเรียนรู้วันนี้ก็คือเรื่องนี้นั่นเองนะคะกระดูกและข้อนะคะซึ่งจะต่อเนื่องใน สัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะคะในสัปดาห์ที่เราเรียนในเรื่องของ ระบบกล้ามเนื้อนะคะระบบกล้ามเนื้อจำกันได้ไหมเอ่ยระบบกล้ามเนื้อเป็นยังไง นะคะระบบกล้ามเนื้อแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะลูกทบทวนหน่อยหนึ่ง สามประเภทประเภทที่หนึ่งก็คือ ประเภทที่หนึ่งกล้ามเนื้ออะไรคะลูก กล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อลายค่ะกล้ามเนื้อที่สองกล้ามเนื้อ ค่ะกล้ามเนื้อที่สาม นะคะระบบกล้ามเนื้อมีด้วยกัน3ประเภทนะคะก็คือกล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อ เรียบแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจนะคะส่วนวันนี้เรามาเรียนอีกหนึ่งหัวข้อก็คือกระดูกและข้อนะคะวันนี้จะมาเรียนรู้ในเรื่องของกระดูกกันก่อนนะคะแล้วสัปดาห์หน้า จดหัวข้อเลยค่ะลูกวันนี้ก็คือหัวข้อวันนี้ก็คือกระดูกและข้อนะคะซึ่งชั่วโมงนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของกระดูกนะคะสัปดาห์หน้าจะเรียนรู้ในเรื่องของข้อต่อนั่นเองนะคะวันนี้ นะคะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ อ่านพร้อมกันเลยค่ะลูก นะคะโครงกระดูกเป็นโครงร่างอันนี้ไม่ยังจดนะคะลูกยังไม่ต้องจด โครงกระดูกเป็นโครงร่างที่สำคัญมากนะคะอยู่ภายในตัวเราเด็กๆทราบไหมคะว่ากระดูกนั้นมีกี่ข้อมีกี่ชิ้น ไหนลองทายมาดูสิคะว่ากระดูกของเราน่าจะมีสักกี่ชิ้นดี น้อยจัง มากกว่านั้นอีก